เห็นบ่ เห็นกล้วยป่าบ่พี่น้อง กล้วยป่าเหี่ยว กล้วยป่าเหี่ยว กล้วยขาดน้ำ มันแล้งว่าหั่น ก็เลยบ่สุกเต็มที่ เหี่ยวคาเครือ กล้วย 30 หวี สุกคาเครือ แต่ว่าสุกแบบเหี่ยวๆ ซิมมันก่อน หวานดีอยู่ครับ บ่ได้มาเบิ่งดน แซ่บไปอีกแบบนะครับเด้อ สุกแบบนี้ กล้วยเดือน 5 บ่เต็มปานใดครับ จากกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยไข่ หวาน ไป ได้แล้วครับ กล้วยสุกหวานๆ ไปได้กินตอนเช้าตอนแลง